ผมจะพามาชม เปตองสายที่หนึ่งนะครับ จะให้ชม คู่พี่โกคู่พี่หมวยเมืองทอง กับน้าหมูคู่กับน้องอะไรไม่รู้ เดี๋ยวผม จะดูอีกทีว่าทีมอะไร พี่หมวยทิ้งแล้วครับ ทิ้งกว่า คู่น้าหมูนี่น่ากลัวครับ เพราะน้องนี้ดีกรี เยาวชนทีมชาติ สวัสดีครับน้องใหม่ มาดูพี่หมวยเข้าว้าเปลี่ยนลูกหนึ่งดูน้าหมูตีเนี่ย เซาะกาว ตอนนี้ตีเร็วครับ ไม่ทันเห็นบอ ตีถูกแล้วครับตีถูกแล้ว ลูกแรก จะดูพี่โกจะเข้า น่าจะเข้าครับลูกเสียเปรียบเยอะแล้ว อุ้ยตีด้วยครับ ไม่เข้าด้วยตีวังจอดนะ อุ้ยตีครับตีเป้า ตีกันแหละตอนนี้ต้องเข้าคุมอย่างเดียวแล้วครับ ทำอะไรไม่ได้ อ้าวเข้าคุมก็ไม่เปลี่ยนหนึ่งกินหกเลยรอบนี้ หนึ่งกิน สองกินหก จะดูนะครับจะได้กี่แต้ม ดูนะครับป๊อบ สอง พี่เขาให้สองแล้วครับชนะล่างแล้ว ป๊อบโอ้โหสาม ดูน้ำหมูจะเข้าได้ไหมเนี่ย อ่าดูนะครับดูน้ำหมูเข้าแป๊ะ เข้าชนตัวเองปังสี่แต้ม ทีมน้ำหมูลงให้ทีมเด็ดบกน สู้กับทีมเมืองทองสอง อดีตทีมชาติด้วยกันทั้งคู่ เอาพี่เอพี่เอ อ่าพี่บวยเข้าดีครับลูกดูน้ำหมูตี น้ำหมูตีลูกนี้ครับ ปังจอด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  พี่พี่เอลงคู่ใคร เห็นเขาบอกทั่วไปลงได้ ต้องต่อแต้มไหม อืมอุ้ย น้ำหมูตีลืมนี่ครับ ตีดีมาก ตอนนี้สถานการณ์เสียเปรียบ ทีมเมืองทองเสียเปรียบนะครับตอนนี้ ตีจอดไว้สองลูกอีกต่างหาก ดูพี่โก้จะเข้าครับ มือเข้าขั้นเทพบู มาดูนะครับน้าหมูตีลูกนี้ต้องโดน ดูนะครับน้าหมูตีโดนจะได้เปรียบเยอะอยู่ ว่า น้องเขาน่าจะตีตามได้ปัง ถือว่าจอดสามแต้ม จะได้แต้มหรือไม่อยู่ที่มือสุดท้ายครับ ดูพี่โก้เขาครับ อดีตทีมชาติเหมือนกันเขาไปต้องดีมาก ดึงลูกอยู่เอ้าเขาโยนไงไม่รู้ดึงลูกอยู่ ตกไม่ถึงคืบด้วยขนาดดินยังแข็ง
นี่นี่จูนมันมานี่เป้าอ่ะนี่
<laughs>
ดูทำไมนั่นก็สาม ว้าวลูกนั้นตามมาอีกสี่
วัวมันจะสลับตามดอกอยู่
ผมไม่รู้ว่าน้องเขาจะตีหรือเปล่า เพราะว่าลูกนี้ถ้าตีไม่ถูกจะเสียเปรียบ
ตอนนี้มันตีทับสี่อยู่
เขาน่าจะเข้า ตีฮะตี อุ้ยตีแม่นด้วยตีเปลี่ยนเหมือนกัน
ตายตาย
ตายอยู่ครับแต่แต้มเหลือน้อยแล้ว
เขาก็ตีอยู่แล้วแต้มแต้ม
แหม
แน่
ปากปากหวานนะ
ตีเป้าตีเป้าตีได้ตีได้
เรา เรานี่ปากหวานนะ
แต้มแต้ม
ตีได้ตีได้ ตีนับสามนับสี่เลย
อืม
ปากหวานจริง
ตีได้นะ
นี่ลากเป้าเป็นสองนี่
เออ
เออนั่นแหละแหมสนามนี่ก็สนามวิ่ง
ลูกเมื่อกี้ถ้าตีไม่โดนจะเสียเปรียบอีกฝั่งทันทีครับ น้องเขาตีจอดไว้ ก็ยังได้เปรียบอยู่ เนี่ยเข้าเปตองดีมากครับ
อ่าตีรับสอง
โอ้โหลากเป็นเต็มหน้าอีก
อืมแค่นั้นก็ตีมันเปลี่ยนแล้ว
ดูต้นเกมกลางเกมทีมเมืองทองเสียเปรียบเยอะครับ
ลากเป้าเป็นสองนั่นตีไม่ได้ไง
แต่ตอนนี้พลิกไปพลิกมาถ้าน้องเขาตีถูกได้สองตีผิดเสียหนึ่ง ร้อย โอ้เสียหนึ่งแต้มครับจากที่แรกเสียเปรียบนะครับ ปล่อยลูกออกมาสี่ลูกทีมเมืองทองเสียเปรียบกลับมาได้แต้มครับ อ่าดูครับรอบนี้พี่หมวยเข้าดีด้วย คะแนน หนึ่งต่อสี่ไม่ไกลครับเข้าเปตองระดับนี้มันลูกกลมๆพลิกไปพลิกมาครับ รอบที่แล้วน้าหมูตีสะสมไว้สองลูกสามลูกนึกว่าจะได้เยอะ เสียแต้มหนึ่ง หมวยเข้าดีด้วยครับตายแล้ว
ใกล้แล้วลูกเข่าใกล้ดีแล้ว
น้าหมูตีอย่างเดียวครับ บังจอดโอ้ยเหมือนจะจอด อ้าวพี่หมวยเข้าได้อีกลูกหนึ่งไล่มือตี ไล่ได้ไม่ได้ ตีว่ะน้ำหมูตีครับน้องเขาตีตามได้ครับ ปังโอ้ยแค่ตาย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 
โอ้โห ไม่แน่นอน
พี่โก้เหลือสาม เหลือคนละสามเม็ด น้องเขาก็ต้องตีให้ครบ เจ้านี้เข้าไม่มีหลุด เข้าไปต้องดีมาก ต้องโดนทั้งสามเม็ดนะครับ
ไปเราไปดูกัน
ตูนตี ปั้งจอดวิ่ไม่มีใครได้แต้มมา
เนี่ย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 เขาเขาถึงวางอยู่ข้างล่าง
แก่นออกครับต่อครับคะแนนหนึ่งต่อสี่รอบที่แล้วพี่หมวยเข้าเปตองดีมาก ไล่มือตีได้สามลูก รอบนี้ก็ถือว่าดีครับแต่ลูกอยู่หัว เขาไม่ตีประมาณนั้น ดูลูกตีลูกลูกเข้าลูกนี้ครับ ถ้าใครเปลี่ยนก่อนได้เปรียบนะครับ เข้ามาสวยครับ อืมเข้าเปตองดีมาก โอ้ต้องตี โอ้ต้องตี อ่าดูลูกตีลูกนี้ครับ ไปมาปั้งจอดว้าวได้เปรียบ เล่นเจ็ดลูกแล้วครับอีกฝั่งหนึ่ง ถ้าก็เล่นเจ็ดลูกเพราะลูกตีจอดมันได้เปรียบน้ำหมูจะสวน ดูน้ำหมูจะสวนครับ ดูนะครับ หลุดครับลูก ตอนนี้ลูกเสียเปรียบนะครับ จอดไม่จอดครับตกหน้าครับลูกนี้ตีถูก ตอนนี้เสียเปรียบหนึ่งลูก คะแนนหนึ่งต่อสี่ครับ ดูว่าหัวนี้ใครจะได้แต้ม ว่าน้องเขาไหลเปตองเข้ามาดีมาก ต้องดูลูกตีลูกนี้ครับใครจะได้ ดูลูกตีโก้ น่าดูนะครับ ถ้าตีถูกได้เปรียบต่อครับ โอ้ได้เปรียบครับ ต้องวัดพี่หมวยตีแล้วครับแบบนี้ ถ้าน้องเขาเปลี่ยนอีกลูกหนึ่ง เข้าไปตองดีมาก แต่เปลี่ยนลูกนี้ก็ยังไม่เสียเปรียบครับลูกเหลือน้อยกว่าก็จริง เอาลูกเข้าลูกนี้เปลี่ยนโอ้ไม่ถึงครับเสียเปรียบแล้วครับตอนนี้พี่โก้เหลือลูกหนึ่ง เข้ามาเปลี่ยนไม่เปลี่ยนก็น่าจะโดนตีประมาณนั้น นโมต้องเข้าครับ ปั่นซบไม่ซบครับ พี่หมวยเหลือสองครับ ถ้าเข้าได้หมดจะแซงไหมครับเนี่ย ตรงนี้ห่าง สองแต้ม อืม ได้วัดครับลูกนี้ไม่น่าชนะ ได้สอง อ่าตีรับสามเขาไม่ตีแน่ๆน่าจะเข้าเอาสาม เฮ้ย จะตีจอด ตีจอดเหรอโอ้ยลงนั้นก็ใช่เอ้าตีรับสี่ครับอ่าขยับไม่ได้แล้วครับเขาเข้าวง ใช่อ้า <laughs> เพราะว่าพี่โก้เข้าดีแต่ตีไม่ชัวร์ คะแนนไล่มาสามต่อสี่แล้วมั้งครับ ดูลูกเข้าพี่หมวยกัน เข้าดีอีกแล้วเข้าไปตองดีได้เปรียบ ดูน้ำหมูตีกัน ดูนะครับลอยมาอุ้ยน้ำหมูถูกครับแต่มันเบี่ยง ไม่ตายครับแต่ขยายโซนครับ คู่ใครนะ ฮะ ตัวเล็กนั่นเหรอ ดูลูกเข้าลูกนี้ครับ เข้าสวยครับ ต้องซื้อลูกตีพี่โก้ครับ เพราะว่าเจ้านี้ถ้าถูกก็จอดถ้าผิดก็ คือผิดเยอะอยู่ อ่าไม่ตายนะครับเท่ากับตีไม่ตายก็ถือว่าไม่โดนนะครับ
สอง
ตอนนี้ได้เปรียบอีกรอบนึง พี่หมวยไม่เปลี่ยนครับโดนบีบแล้วฮะ เขาจะตีอีกลูกนึงครับ ดูลูกตีพี่โก้ครับ ถ้าถูกจอดนะครับลูก นั่นไงจอดเลย น้องเขาต้องเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนได้เปรียบเยอะ เพราะ พี่โก้ กับพี่หมวยเหลือคนละลูกครับ ถ้าไม่เปลี่ยนก็ต้องอยู่ในโซนนะน้ำหมูเหลือสองลูกพอดีตีเลย อดีตทีมชาติด้วยกันทั้งคู่แต่คนละยุคคนละสมัย อ่า
แต้มเดียว ติดลูกนี้ มั่นใจยังไงก็ได้จะเข้าชนหรือว่าจะตี
น้ำหมูจะตี ลอยมาจอด
เยี่ยมเนี่ยได้ได้
ตอนนี้ลูกเสมอกันอยู่นะครับ ในสนามนี้ถือว่า ไม่มีผลเท่าไหร่อะ ลูกตีน้ำหมูถ้าตีถูกลูกนี้หรือจอดมีปัญหาจอด ว้าว ตายเลย ช็อตลูกตัวเองออกครับ
ลูกเข้าผมนะเนี่ย
ช็อตช็อตนะ
อย่าไปเล่าให้ใครเขาฟังว่าลูก
ทีมเมืองทองมีโอกาสจะแต้มสูงนะครับลูกนี้เข้าอยู่ตรงไหนก็น่าจะโดนตี
เพราะมันต้องยกเลยอยู่แล้วล่ะ
น้องเขาต้องเข้าอย่างเดียวครับ
เกือบเกือบเกือบ
มาดูนะครับ แกลบตีแน่ครับ เออ ถ้าช็อตก็ถือว่าโชคร้ายมาก อะไรครับโดน ต่อครับคะแนนไล่มาถึงกันแล้วเด้อพี่หมวยเข้าดีมากครับลูกนี้น้ำหมูต้องตีครับ น้ำหมูต้องตีจอด ไม่จอดครับ ดูพี่หมวยเข้ามาอีกลูกหนึ่ง ลูกนี้ก็สวยครับโอ้ก็ไม่ไม่เท่าไหร่น่าจะเข้าเปลี่ยนได้
ผงชูรส
ก็ยังอยู่ในโซนแต่ห่างไว้หน่อยหนึ่ง
ขยะไม่ได้ยินด้วยเขาเรายัดใส่ลูก ใส่เขาโมโหสนามนู้นก่อนไม่ได้ ไอโมเลยใส่ ใส่จานคนละ ต้องใส่ผงชูรสด้วย พี่ดูลูกหนูเดินไปไหนที่ไหนขนาดจะไหน
ดูน้องตูนจะเข้าครับ ตายไม่ถึงเสียเปรียบแล้วครับ ถ้าให้ผมเดาน้ำหมูเหมือนจะตีจันหรือเปล่าไม่แน่ ตีจันมาจันหรือลูกไม่แน่ใจลูกครับตั้ง มันไม่ตายครับตีหวาน เปตองคู่นี้น่าจะวัดกันที่มือเข้า ดูลูกเข้าต่อ กะช่วยลูกล่างเป็นผลสำเร็จครับ อยู่ในโซนครับไม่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 กล้าตีครับลุงหมวยเข้ามาหยอดจี๊ด โอ้เปลี่ยนเฉยเลย ไม่เปลี่ยนครับ ไม่เปลี่ยนพี่โก้ต้องตีแล้วนะ ดูลูกตีลูกนี้นะครับ จับโอ้ยตีจอดนะได้เปรียบเยอะเลย ตีลูกนี้จอด น้าหมู เหมือนจะตีไล่ครับตีตัดแต้มครับ โอ้เปลี่ยนด้วยครับเปลี่ยนสวย เปลี่ยนสวยครับลูกนี้เปลี่ยนสวย ตัวลูกตีพี่โกพี่โก้ ตีลูกนี้เป็นไง ได้มาตั้งโอ้โห จอดอีกครับเปตอง ลูกนี้ตีรับสองครับถ้าตีโดนดูนะครับ ตีซ้ายรับสองจอดรับสาม ป๊อกไม่โดนครับ เที่ยวทั่วไทยสวัสดีครับ อ่าพี่มวยเข้าเข้าลูกนี้ก็ไม่ถึงกับดีครับแต่ก็อยู่ในโซน พอไม่ให้มือตีตีครับ แต่มือหลังต้องเข้าให้เปลี่ยนนะครับไม่เปลี่ยนเสียเปรียบ ตูนเข้ามาพบ เหมือนหลุด นโมจะตีเลยครับ ก็ดูยากๆ สลับเม็ด <laughs> ชัวร์ ไม่ชัวร์ชัวร์ไม่ชัวร์หลุด นโมจะตีเลย ลูกนี้อุ๊ยโทษพี่ ลูกนี้มันจะตีเลย อุ้ยตีผิดครับ ตามมาลูกสองครับ ปั้ง ตายครับแต่มันห่าง คะแนนยังคู่คีเอสอยู่นะ นำหกต่อห้าประมาณ ดูพี่หมวยเข้า ปัง โน่ ไม่เปลี่ยนครับ ไม่สวยครับ หมูต้องตีครับลุง อุ้ย ตีเร็วแท้ ตีเร็วมาก ป้ารอบไหนแล้ว
คอยตัดล่าง
คอยตัดล่าง ลมเคลื่อนที่นะ มาดูครับ น้องตูนเหลือสองลูกจะคุมได้ดีขนาดไหน เหลือสองต่อสามลูกครับ
เขาตีหมดแน่สามลูกอ่ะ
ข้อสำคัญ
ที่บอกชื่อติดกันว่า
สวยมากหนู
ต้องตัดให้ได้
เปลี่ยนครับ สวยมากสวยมาก
ดูลูกตีลูกนี้ครับ โอ้ สองเลย
ชื่อ
ลูกนี้ต้องเข้าให้เปลี่ยนนะครับ